สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแอบถ่ายตุ๊กๆนะครับนี่ ช่างเสก สาขาช่างเจนะครับมามาก่อนลุยงานสองคันนะ สองคน ทำคนละคันนะครับสองคัน อันนี้ช่างเสกนี่ แกแบบมาจากช่างเจนะครับคันนี้ เจ้าของอยากได้เหมือนช่างเจแต่แต่ช่างเจไม่รับทำแล้ว คันนี้นี่ประมาณสี่เดือนแล้วครับยังไม่ได้ออกนะครับเจ้าของไม่มีงบนะครับตามตามงบลูกค้า ทำเรื่อยๆครับ ก็เตรียมวางเครื่องวางอะไรเสร็จแล้วนะครับรอเครื่องใส่นะครับ ลูกค้ามีงบแบบทำเรื่อยๆนะครับซื้อเหล็กมาให้ทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับเลยนาน ไม่ได้ทำทีเดียวเสร็จครับลงทุนเยอะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสีสันสวยเลยโอเค แต่รู้สึกว่าคันซีจะต่อยาวเกิน ต่อไปข้างหลังเยอะ ยาวมากกระบะ หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรกว่าๆแล้วครับนี่ ราวๆนะ สามเมตรครึ่งนี่แหละสามเมตรห้าสิบ เมื่อก่อนคันซีมันจะอยู่ตรงนี้ครับถึงตรงนี้เลย อันนี้ต่อไปอีกครับ เครื่องก็สิบสี่แรงนะครับ เครื่องมือสองมาช่างเจก ขวานทำ ลูกสูบทำอะไรใหม่หมดแล้วครับเดี๋ยว ยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่ได้เชื่อมเต็มนะ เชื่อมแค่ เก็บๆก่อน น่าจะเปื่อยอย่างนี้แหละครับนี่ ยังไม่ได้ จุดเกียร์ก็เกียร์ธรรมดาครับ เจ้าของนี่ทำทำงบครับไม่มี ก็น่าจะพร้อมแล้วครับระบบ โอ้ จุดเกียร์นี่สองลูกนะครับลืมสังเกตนะ ทำมาแล้วนี่เกียร์เกียร์แรก ใช้เกียร์สองลูกนี่ครับแรงดี นี่ครับ เกียร์ตัวตัวที่สอง เมื่อกี้น่าจะใส่เกียร์เดียวแล้วก็ตัด เป็นทั้งเสกตัดเพลาอยู่ ไม่ได้ดูตรงนี้ครับ ต่อเป็นเกียร์สองลูกนะ รับรองว่าแรงนะมัน ใครชอบ ลูกแรกนี่จะมาจากเครื่องนะครับ มีตัวคลาสตัวอะไร ตัวที่สองไม่ต้องมีนะครับ ต่อเอาจากลูกแรกเลย บางคนสงสัยนะ ข้างบนนี่ ทรงนี้ของช่างช่างเจครับทรง รอชมครับตอนเสร็จ ช่างไม่รู้ไปไหนแล้ววันนี้ ไม่อยู่ไม่อยู่